สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nut Subheyo นะคะ วันนี้เราจะมา unbox กล่อง Lucky Box ของ Anello นะคะ อันนี้เขาจะอยู่ในช่วงเทศกาลคริสต์มาสที่ผ่านมานะคะ ซึ่งคลิปนี้ลงไปแล้วเนี่ยก็คงจะซื้อไม่ทันนะคะ ก็เอาไว้ซื้อปีหน้าเนาะปีหน้าเขาก็อาจจะมีอีกนะคะ กล่องนี้จะอยู่ที่ราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าในกล่องจะมีกระเป๋ากี่ใบ แล้วก็จะมีมูลค่าเท่าไหร่บ้าง เราจะคุ้มหรือว่าไม่คุ้มนะคะ เทเดน กล่องใหญ่มากเลยนะ อันนี้ก็จะมีหนึ่งชิ้น อันนี้ ชิ้นที่สองนะคะ แล้วก็อันนี้ชิ้นที่สาม มีทั้งหมดสามชิ้น เราเอากล่องลงก่อน เราก็จะได้ของทั้งหมดสามชิ้น ประมาณนี้ มีไซส์ อ่ะ มีไซส์เล็กกลาง แล้วก็ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะ แล้วแกะดูเลยดีกว่า อันนี้เป็นกระเป๋ารุ่น Tiny นะคะ ก็จะเป็นแบบกระเป๋าตังราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาท จึ๊บ สีค่อนข้างจะ colorful ทั้งนั้นเลย อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าตังรุ่น Tiny นะคะ อันเนี้ยเราจะเห็นว่ามันเหมือนมีแบบตำหนินิดนึงเนาะ แบบเป็นเหมือนรอยสนิมนะคะ นิดนึง เดี๋ยวมาแกะดูข้างใน ที่จริงกระเป๋าเขาน่ารักมากเลยนะ แบบประมาณแบบฝ่ามืออย่างเงี้ย ก็จะเป็นกระเป๋าเก็บเหรียญได้ดี ข้างในก็จะเป็นประมาณนี้ ใส่บัตรได้ตรงนี้ อ่า ข้างในนี้ใส่แบงค์ได้นะคะ แล้วก็จะมีซิปตรงนี้ด้วย เอาไว้ใส่เหรียญเนาะ แบบของที่มันจะเป็นชิ้นเล็กๆ โดยรวมใบแรกผ่านไปถือว่าโอเคนะคะ อันนี้ใบที่สองนะคะ นี่น่าจะเป็นกระเป๋าใส่ดินสอหรือเปล่า น่าจะได้เสร็จคนข้างหลังแน่เลย ถ้าเป็นกระเป๋าใส่ดินสอ อันนี้ก็จะเป็นที่ใส่ดินสอนะคะ เป็นสีแบบโฮโลแกรม ของ Anello นี่ เขาทำกระเป๋าแบบนี้ด้วยเหรอ ไม่เคยเห็นเลย สีสวยนะคะ วิบวับมาก อันนี้ราคา ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ใบที่สองผ่านไป ส่วนใบนี้ใบสุดท้ายนะคะ ใบที่สาม ใบนี้นะคะ ก็จะเป็นเหมือนกระเป๋าเดินทางใบเล็กๆเนาะ แบบใช้สำหรับเดินทางสักหนึ่งวันหรือว่าไป ทำงาน ใบเนี้ยเขาว่ามีป้ายมาเยอะแยะกว่าทุกอันเลยนะ เนี่ย ป้ายแบบเป็นพวงๆมาเลย ถ้าให้เดาก็น่าจะแบบว่ากันน้ำได้บ้างเล็กน้อยนะคะ แล้วมาแกะดูข้างในดีกว่า อ๋อ นี่มันเป็นกระเป๋าแบบเก็บอุณหภูมิได้ด้วย อืม น่าจะเป็นกระเป๋าใส่อาหารน่าจะเหมาะกว่านะ แบบเก็บอุณหภูมิอะไรเงี้ย ถ้าเรายืดยืดออก ก็จะได้ประมาณนี้ โอ๊ย นี่ ก็สูงอยู่นะ ก็เป็นทรงสี่เหลี่ยมสูงสูงอยู่ ตรงนี้ก็จะเป็นสไตล์ที่ anello เขาชอบทำนะคะ คือมีเหล็กดามไว้ เนี่ย มีเหล็กดามครอบตรงนี้เลย เหมาะสำหรับแบบเอาไปปิกนิกเหมือนกันนะ ใส่อาหารไปปิกนิก ใบนี้เขาเขียนราคาว่าอยู่ที่ สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ นี่ โดยรวมนะคะ ของทั้งหมด สาม ชิ้นที่เราได้เนี่ย จะรวมกันเป็นมูลค่า สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบ บาทนะคะ ซึ่งก็คุ้มค่านะคะ เพราะว่าเราเสียตังค์จ่ายไป หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ สำหรับปีนี้นะคะ เราก็ได้ Lucky Box มา หนึ่งกล่องนะคะ เอ่อ ถ้าใครซื้อไม่ทัน ซึ่งมันไม่ทันอยู่แล้วนะคะ ปีนี้ก็ปีหน้านะคะ ก็ไปหาซื้อได้นะคะ ก็จะมีแบรนด์หลายๆแบรนด์นะคะ ที่เขาทำ Lucky Box ออกมาเนาะ ก็ติดตามข่าวสารของแต่ละแบรนด์ที่เพื่อนๆอยากจะได้นะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย